เทเมล็ดออกมาแบบนี้
เทให้หนูหน่อยสิ
แล้วก็ขุด
เดี๋ยวเราพักแค่แป๊บหนึ่ง
ขุดให้มันเป็นหลุมนะ
ปลูกอะไรคะกะทิปลูกอะไร
ถูก
ปลูกสักสี่หลุม
โอนให้หนูหน่อยป้าแคทให้หนูหน่อย
อ่าเดี๋ยวปลูกให้ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้
โอนให้หนูหน่อย
แป๊บหนึ่งสี่ใจเย็นสี่
สี่หลุมเหรอให้หนูหน่อยป้าแคทป้าแคททำหลุมให้หน่อย
สี่หลุม อืม นี่ค่ะ
อ่า
แคทคะ
แล้วก็ทำหลุม
นี่เอานี้ ทำหลุมอ่านี่
อ่าทำหลุม
นี่ป้าทำหลุมไม่ให้แล้วเนี่ย
ทำหลุมทำหลุม อ่าก็ทำหลุมสิ
อ่า
ทำหลุมนิดเดียวนิดเดียว
เอาเม็ดใส่ลงไป
ป้าแคทคะใส่ให้
อ่า
อืมยุงยุง
หน่อยค่ะ ป้าแคทคะใส่ให้หน่อย
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
โอเค อ่า แล้วก็เมล็ดใส่เข้าไปก็เอาเมล็ดใส่กะทิเขาเมล็ดใส่เข้าไปในหลุมค่ะในหลุม โอเคทำหลุมนั่นเลย อ่า อ่า นี่เทกองรวมกันไปแล้ว
อ่า ใส่ไปเลย
ขยับหน่อย
เออ
พวนหน่อย พวนหน่อย
แล้วก็พรวน ก็กลบดิน
กะทิใส่หรือยังโอ้ยโทษค่ะกะทิใส่หรือยังกะทิใส่เรียบร้อยกะเพราใส่ยัง
โอ้ย
ใส่เรียบร้อย โอ้โห
กลบกลบกลบเบาๆลูกเบาๆลูก
ชาว ชาวสวนตัวจิ๋ว
อ่า แล้วเสร็จแล้วเราก็รดน้ำต้นไม้หน่อยนึง นิดเดียวนะคะ โอ้เยอะไป เยอะไปเดี๋ยวจะเน่า
อ่า
เสร็จหรือยังคะ
ก็ได้อยู่นะป้าแคท
เสร็จแล้วก็รดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้ค่ะ
รดน้ำต้นไม้นะคะ
ก็ได้อยู่นะป้าแคท
อ่ะขอรดน้ำต้นไม้หน่อยรดน้ำนิดเดียวโอ้นิดเดียวลูก
โอ้นิดเดียวค่ะนิดเดียวค่ะ
นิดเดียวลูก นิดเดียวลูก
น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมเล
น้ำท่วมเลย
ย เออจะรอดไหม อ่า ต่อไป ต้นไม้ที่เราเสร็จแล้วเราเอามาตั้งเลยค่ะ
จะละ
ตั้งตรงนี้
ต้นไม้กะเพราน่าสงสารต้น
หนึ่ง
ต้นไม้กะเพราน่าสงสารจังเลย
สองต้น
อ่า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 มาค่ะ มาค่ะ มาต่อค่ะ
จะรอดไหม
มาตามาค่ะ
อันนี้ของหนู
อ่า เรียงกันค่ะ โอเค
อ่าเก่งมากอ่ะทุกคนถ่ายรูปกับต้นไม้หน่อย
โอ้ โห
อ่ะ
อ่ะหันหน้าหันหน้าหันหน้า
หันหน้าให้ลุงยิ้มหน่อยหันหน้าให้ลุงยิ้มหน่อย
หันหน้ามาทางนี้ค่ะ
หันหน้าให้ลุงยิ้มหน่อย
หันหน้าทางนี้
ถ่ายกับต้นไม้หน่อย
อ่าหนึ่งสองมองกล้อง โอ้โห ต้นไม้
อย่าแย่งกันมีนู่น.